เพิ่นว่าชั้นวางถ้วยคือคักแต่ว่า คักบ่ เอาไม้ฝาตัวมันจะบ่ผุ เอาแป้นมันก็ผุแล้ว มันถืกน้ำ ไม้ฝานี่จบ นอกจากมันแตก อันนี้ก็ยิงแผ่นนะท่าน หลังจาก คักอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นว่า มาบอกอีหยัง
เขามาเก็บอันค่าน้ำหมู่บ้านนี่ 90 บาท แต่เก่าเสีย มันหมุนแบบนี้ แต่ว่าเฮาพูดนั่น กาวเขาใส่บ่ดีก็บ่จัก
ท่อประปา
เออ
ไม่ยังหมุน
อันมองก๊อกมันมอง
มันน้ำมันรั่วบ่
มันบ่มีอันล็อกจ้ะ บ่ได้อันล็อกไว้ เพราะว่ามัน 90 บาท เสีย 55 90 บาทนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งละ ซักผ้าของยานี่ โอ้ย มันเคลื่อนไหวได้ เพราะน้ำมันหมุน คิดว่าไปแล้วล่ะ
เออ ยังไปเบิ่งให้ แบตหมดบ่ ทางใน แบตมัน ต้องคอยนี่นะ อยู่บ้านบัดเขาบ่ออกมาเอามาหลายมื้อแล้ว โอ้ ตัวนี้ต้องได้บากด้วยเนาะพ่อเนาะ ต้องได้บากจักหน่อย อ่ะ ขีดบากซะ บัดเลยยังดีเต้ามันตัดออกเอา จะได้ยิงแผ่นข้างหน้าได้ งามอยู่บ่ งามอยู่บ่ตอนนั้นน่ะ บ่งาม โอ้ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้อยๆ ตอนแรกนะเฮ็ดเอาเปาะอยู่นี่เห็นอยู่บ่ เออ แล้วพากันรื้อออก เพราะว่าในอนาคตบัดมีงานมีหยังบัดมันบ่มีหม่องวางถ้วย เออ มันต้องมีแหละงานหยังก็ได้ มันจะได้จบๆ ไปเลย หมาก็บ่ถึงแบบนี้นะ เอากับคงกับข้าวมาวางไว้ก็ได้ แมวก็ขึ้นบ่ได้เด้ มันโดดได้อยู่ คันมันโดด ถ้ามันโดดก็ได้อยู่ เพราะไอ้แมงอันนี้มันแมวมันเกาะบ่ได้ มันควนขึ้นมาบ่ได้เหล็กนะ แมวนะ ถ้าเป็นเสาไม้เนี่ยขึ้นได้แท้แหละ เตะเลย
หนังมันหย่อนแน่
ก็เป็นคนสวยนะ ครับ
แม่เจ้าเฮือนบ่ได้มาบ่
มา
ไปไส
ไปหาเลาะแล้ว
มันขึ้นแขนบ่
โอ้ย เฮ็ดให้คักให้แน่ แล้วลืมเอากระปุกมาหยังวะ กินหยังเมื่อคืนนี่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดโอไปบ่
บ่ เด็กน้อยเอามาให้ ฟาด เอามาขาเดียวนี่
ขาหน่อยสิ ขาบ่ใหญ่ บ่ต้องมาเขา เศษอยู่บ่ให้เศษด้วยว่าไม่เศษ
เฮ็ดแบบนี้ทุกหลัง บ่มีเศษ
หาสภาพหาแนวเฮ็ดด้วยล่ะติ
เฮ็ดชั้นวางของเฮ็ดหยังได้หมด เศษนะ กลางบ่ต้องยิงเนาะคุณบ่าวเนาะ
ไปได้ มาบอกคนบ้านคนไปเฮ็ดท่อประปาให้ว่าน้ำเก่าที่ มันมาซักผ้าเบิ่งละ โอ้ยคือหัวหมอลำหัว บ่มันจะก่อน โอ้ยหยัง มันหัวมันป่วย นอนหูแล้วอูเลยป่วยอยู่ เป็นจังไดนะ ทางใดคนดูเฮ็ดที่แบบ หลายขนาดเลย นี่รถเที่ยวหล่ะ จะมาโต เจ้าก็ดูเลย เดี๋ยว เดี๋ยวสามเมื่อ จะบัตรที่มาน่ะเศร้าล่างทุกคนมันมา
บากได้ตัวนี้
มันน่ะ หินตัวกระปุก อันกระโดดเกี้ยวแบบนี้ก็ซ้ำแต่มันจักหมาหยาจักหินแห้ง โอ้ยโลแดงแดงจึงคือ
สวยงามมากเลยทุกท่าน ที่วางถ้วยชาม กันว่าสิให้ดีเฮ็ดประตูปิดเปิดนำโอ้คักขนาดเลย
โอ้มีอยู่แฟน แฟนนั่นอยู่
นะ
แฟนแฟนนั่นฟ้า
เฮ็ดเป็นตู้เก็บเลย
ไม่รถเลย ออกไปแล้ว
แต่ว่าบ้านของคุณพ่อนี่ เครื่องปรุงอิหยังบ่หายดอกเนาะ
บ่แน่แล้ว
จัดการเอาสำนี้ละ
เนี่ยแต่ว่าเป็นรถกับร่วง ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง แต่ก็บ่ ได้ก็ได้รอดมายากแน่ล่ะว่าขี่ขโมย
เฮ็ดหัวใส่แล้วเขาสิปีนเข้ามากันแล้วแต่เขาแหละ ให้เขาไปซะเนาะคุณพ่อเนาะ คันเขาอยากได้ปานนั้น เออ เอาซะ
เฮ็ดอันแนวห้อยหม้อนี่เด้อ
เออ ที่ผู้ห้อยหม้อ
พู้นหม่องครัวเพิ่นอยู่พุ้น
ครัวเพิ่น อันนี้หม่องจะไว้
เออ ไว้ถ้วยชาม ก็เฮ็ดเอาไว้ห้อยถ้วยอยู่ดอก ยิงน็อตเอาไว้ ยิงน็อต หัวน็อตไว้ เพื่อได้ห้อยเครื่องปรุง คักขนาดเลย ก่อนถืกลอตเตอรี่บ่ ไปไปมามาแล้วก็สิมันใส่เอาได้บัดนี้เด้ <laughs> ถุงยา ถุงยา <laughs> เห็นบ่ ไม่ใช่นิด ไปไปมามาแล้วเขาสิมันใส่เอาได้บัดนี้เด้ เออ ให้เพิ่นเท่าใด เอาเท่าใดค่าสีนะ แล้วแต่สิให้ เอาบาทหนึ่ง พอได้ค่าไฟเนาะ
ค่าไฟกัน ขนาดว่าไฟประหยัดนี่ 35 บาท
โอ้ ค่าไฟแพงแท้ 35 พุ้นนะ ของข่อยถืกกว่าหลาย
ไม่บ่นะ เออ ไม่บ่นะ
โอ้ ถ้าบ้านข่อยมันถืกกว่านั้น บ้านข่อยมัน 700-800 มันถืกกว่าเจ้าหลาย
ไม่ล่ะ
อาจารย์น่าจะใส่ข้างๆ นี่บ่
ใส่
แอมข้างนั่นเหรอ
แอมหมดแล้ว
นี่เด้ข้างหลัง
แอม
โอ้ มันสิสวย มันสิดู
บ่แอมกระถวยมันตกแล้ว
โลกก็เซ็ตหมดแล้วเนาะ
ลมมาแห้งๆ ก็ไปเบิดแล้ว
สวย มันมีแต่สวยกาไก่
ตัวน้อยคุณพ่อเอ้ย เอามาวัดใส่ข้างกลางนี่แน่จังน้อยแผ่นหนึ่งเด้อ พุ้นละ ตะแลงพุ้นละยังไปเบิ่ง
เขาบ่มีอันล็อกที่นี่ มันก็เลยกวยบาดนี้ อันหม่องท่อต่อกันมันก็กวยบาด มันก็ไหล
เอาพิจารณาเอาแผ่นน้อยๆ มาใส่ ตัดแผ่นน้อยมาใส่ด้านข้าง เอาตัวน้อยมาใส่ เอาเปาะ
ใส่บ่
นะ เอาไม้ฟ้าละ คือกันนั่นแหละ บากใส่
บากอยู่
เออ บากละ ให้มันงามซะ กระเทินแล้ว กระเทินมาสิงามแล้ว
เอาถ่ายก็เขาโมนี่นั่น แล้วเจ้าการเอาถุงตั้งหากเข้าไว้
เอาท่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สวยงาม
บ่พอ
ฮะ พอนะ เอาซ้ำนี่นะ สิเอาซ้ำใด
บากตัวนี้
เออ บากตัวนั้นน้อยนึง เออ เออ เอาบากเตียนั้นก่อนจังว่าตัด เออ บากซะก่อนจังมาวัดใส่ บ่ต้องปิ ชนกันกระดอก สวยงามทุกท่าน โอ้ มีการวัดปิ เอาเพื่อสิเชื่อมนำเด้อ เออ นะ อันสุดท้าย
ฮะ ไปได้ครับ
ได้การอยู่บ่น้อบัดนี้ อ่ะ ถ้า
สั่นครับ
ข้อยเห็นเจ้าตัดอยู่หั่น ข้อยก็ว่า อ้าว เจ้าคือตัด
โอ้ อันนี้ มันส่วน <laughs> เดี๋ยวได้สั่น เอาตัวนี้ไป
<laughs> ดัดไหมบ่
ตัดใหม่
เอาไว้ ให้มันเศษเท่าหลายอยู่ดอก โอ้ พ่อใหญ่นี่ นะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นดำเนินการต่อ เออ แล้วก็ตัดใส่ด้านข้างนี่เลยเด้อคุณพ่อเด้อ เออ เจ้ามักแนวใด ห่างจังใดก็เฮ็ดเอาเลย ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านดีครับ